สวัสดีครับลูกทุ่งวาฟาร์มครับผมวันนี้ครับโอ้พี่น้องเอ้ยครับ ช่วงนี้จะยุ่งยุ่งยากแน่นะครับ บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้ติดตามเลยนะครับผม วันนี้พอมีโอกาสนะครับพอมีโอกาสได้ ถ่ายนะครับลูกหมูให้พี่น้องเฮาได้ เบิ่งได้ชมกันนะครับวันนี้ครับ อ่าขอควรนะครับ ลักษณะ อากาศร้อนนะครับในช่วงเดือนเมษายนนะครับเมษาพฤษภานะครับช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ อ่าลูกหมูจะบ่ค่อยกินอาหารนะครับผมจะมีเคล็ดลับนะครับ ให้พี่น้องชาวเลี้ยงหมูทุกคนนะครับให้นำเอาไปปรับปรุง เอาไปใส่กันนะครับว่า เฮ็ดจังไดลูกหมูนะครับที่เฮาขุนนะครับสิกินอาหาร ในช่วงอากาศร้อนนะครับ อ่า อันดับแรกนะครับของผมนะครับในคอกนี้นะครับผมจะเฮ็ดสาว่ายน้ำนะครับ หรือว่าบ่อสปาให้หมูนะครับเพื่อนะครับให้หมูได้เล่นนะครับได้ผ่อนคลายนะครับ พี่น้องครับปกติแล้วนะครับถ้ามันร้อนนะครับลูกหมูจะมีความเครียดนะครับแล้วก็ เพิ่นจะบ่ค่อยกินอาหารนะครับเฮาก็ต้อง เฮ็ดสาน้ำนะครับ เอาน้ำให้เพิ่นนะครับเข้าตอนกลางวันนะครับตอนแรกนะเฮาย่านเพิ่นเล่นน้ำหลายย่านเพิ่นไอนะครับเฮาก็ เอาน้ำออกได้นะครับพี่น้องครับ ถ้าเพิ่นได้กินน้ำนะครับเพิ่นก็จะกินอาหารได้นะครับ กินอาหารได้ก็เพิ่นก็จะบ่สะงักนะครับ การจะเริ่มเติบโตเพิ่นก็จะได้ดีนะครับพี่น้อง อ่า คอกนี้นะครับผมขุน อ่าเป็นลูกหมู แม่พันธุ์นะครับผมขุนรวมกันเลยนะครับมีทั้ง อ่าดูล็อกนะครับมีทั้งสองสายนะครับในคอกนี้ อันนี้ผมก็เพิ่งให้อาหารนะครับ เท่ากับควรที่จะ ให้อาหารเป็นเวลานะครับถ้าลูกหมูบ่ให้กินอาหารนะครับ ให้อาหารเป็นเวลานะครับ เมื่อได้ให้สองรอบถึงสามรอบไปสินะครับเพิ่นก็จะหิวมันก็จะกินหลายขึ้นนะครับ สังเกตว่าในคอกในเล้าของผมนะครับคอกขุน ผมจะใส่ยางรถนะครับห้อยนะครับเพื่อให้ลูกหมูเพิ่นได้เล่นนะครับ ได้เล่นได้เพิ่นได้ผ่อนคลายนะครับเพิ่นก็จะมีความร่าเริงนะครับจะบ่เครียด อาจจะกินอาหารได้ตามปกตินะครับ คอกนี้เพิ่งลงขุนได้สิบกว่ามื้อครับพี่น้องครับ อ่ามีดูล็อกนะครับสามโตนะครับตอนนั้นก็เป็นสองสายพันธุ์นะครับตัวผู้แล้วก็ ตัวแม่น้ำนะครับมีตัวผู้อยู่สองโตสามโตครับคอกนี้ เราจะเก็บใบขุนเองนะครับ พ่อพันธุ์คือกันนะครับพ่อพันธุ์ เอากับเห็ดสานะครับเพื่อให้เพิ่นฮ้อนนะครับฮ้อนมันก็จะลงไปไปแช่น้ำนะครับแช่น้ำแล้วเพิ่นเย็นมันก็จะขึ้นมานอนข้างบนนะครับ อันนี้เป็นพอพันธุ์ของเฮาอีกตัวนึงนะครับเป็นพอพันธุ์ดูร็อกคือกันนะครับเฮาก็เพิ่งอาบน้ำให้เพิ่นแล้วนะครับมื้อนี้นะครับคอกของลูกทุ่งวาฟาร์มอากาศร้อนหลายพี่น้องเอ้ย สามสิบแปดถึงสี่สิบองศาได้ครับมื้อนี้ เฮาก็อาบน้ำให้เพิ่นอย่างหน่อย สองถึงสาม เทื่อนะครับต่อมื้อนะครับ ฉีดใส่พื้นนะครับ เทคนิคการอาบน้ำให้หมูนะครับเฮาบ่ควรที่จะฉีดน้ำใส่ตัวหมูให้ทันทีนะครับเฮาฉีดน้ำให้ใส่พื้นก่อนใส่ขาเพิ่นก่อนนะครับให้เพิ่นเย็นให้เพิ่นหูโตนะครับว่า เพิ่นสิได้อาบน้ำนะครับ พอฉีด น้ำใส่พื้นแล้วนะครับมันรู้สึกเย็นนะครับแม่พันธุ์ของเฮาเพิ่นก็จะนอนลงนะครับพี่น้องครับเพิ่นหูแล้วว่าเฮาจะอาบน้ำให้เพิ่นนะครับเฮาถึงอาบรดโตเพิ่นนะครับผม อันนี้เป็นแม่พันธุ์เลี้ยงลูกนะครับพี่น้องครับแม่พันธุ์เลี้ยงลูกแห้งห่อนกว่าหมูปกติเด้อครับผม เพราะว่าแม่พันธุ์เลี้ยงลูกอ่าบางตัวเพิ่นมีไข่นะครับเพิ่นก็แห้งจะหอบนะครับ หลังจากคลอดได้สองสามมื้อแล้วอ่าทั้งทั้งผมนะครับผมจะอาบน้ำให้เลยนะครับตอนกลางวันนะครับเฮารดน้ำที่พื้นนะครับแล้วก็ ค่อยรดไปที่ลูกหมูได้นิดน้อยนะครับเฮาจะไปหดโดยตรงนะครับ คอกนี้นะครับเพิ่งคลอดเมื่อวันที่ยี่สิบหกนะครับ ตอนกลางเว้นนี่ผมก็อาบน้ำเลยนะครับเพราะว่าแม่เพิ่นฮ้อนนะครับ ถ้ามีพัดลมก็เปิดพัดลมซอยนะครับเพื่อจะได้ระบายอากาศนะครับ นี่คอกนี้ผมก็ อนุบาลอยู่นะครับคอกนี้เป็นพ่อแม่พันธุ์สายแล่นเลดนะครับเป็นเลือดร้อยนะครับเหมาะสำหรับเป็นพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์นะครับผม ก็อนุบาลไว้นี่ก่อนนะครับรอหาลูกค้าเพิ่นมารับนะครับ ให้ได้น้ำหนักนะครับเฮาค่อยส่งนะครับตัวนี้ก็เคล็ดลับเทคนิค เหมือนกันนะครับ เฮาอย่าให้อาหารหลายนะครับผมช่วงหน้าร้อนลูกหมูจะบ่ค่อยกินอาหารปานใดนะครับเพิ่นมากเพิ่นก็ จะเล่นน้ำนอนซะมากกว่านะครับเฮาก็ให้อาหารเป็นเวลานะครับ มันเบิดค่อยเติมมันเบิดค่อยเติมอะไรประมาณจังซี่นะครับผม นี่ครับแม่นี่ก็หอบนะครับมันร้อนนะครับพี่น้อง นี่แม่นี่เพิ่งคลอดได้สองมื้อนะครับ นี่แม่นี่เพิ่งคลอดได้สองมื้อนะครับ แม่นี่คลอดได้หกเจ็ดมื้อแล้วครับพี่น้องครับแต่หมูคอกนี่บ่ค่อยงามครับ เนื่องจากนะครับอากาศเปลี่ยนแปลงหลายนะครับอ่าบางมื้อฝนตกนะครับบางมื้อร้อนหลายจังซี่นะครับ เลยเฮ็ดให้ลูกหมูนะครับ ป่วยนะครับแล้วก็แม่เพิ่นก็ป่วยนำนะครับแม่นี่เฮ็ดให้ นมแห้งนมบ่พอกินนะครับ อ่านพอนมบ่พอกินแล้วลูกหมูเพิ่นก็จะเป็น อ่าโรคขาดนมนะครับเขาเอิ้นอ่าโรคบิดนะครับ อ่าเป็นโรคบิดขี้จะเป็นสีครีมเหนียวข้นนะครับลูกหมูก็จะสูดพร้อมนะครับโอ้ยผมเสียดายหลายครับพี่น้องครับคอนี่ผมพลาดนะครับ ผมก็ให้เป็นน้ำหยดน้ำนะครับตอนตอนเป็นขวดนะครับคอกนี้บ่เป็นน้ำเกลือเด้อพี่น้องเอ้ยเป็นขวดน้ำเกลือเปล่านะครับผมเฮ็ดน้ำหยดให้แม่เพิ่นนะครับ น้ำหยดนะครับควรที่จะหยดใส่ตรงที่หัวไหล่หมูนะครับหรือไปหาส่วนข้อนะครับมันจะรับซอยระบายความร้อนให้หมูได้ดีนะครับ คอกนี้ก็เพิ่งคลอดนะครับเพิ่งคลอดได้สี่มื้อประมาณนี้แหละครับประมาณสี่มื้อนะครับ คอกนี้เพิ่งก็จะนอนสบายเนี่ยครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นอยู่ใกล้พัดลมนะครับ นี่ผมใส่พัดลมอ่าโซลาร์เซลล์นะครับผม อยู่ใกล้พัดลมมันก็จะเย็นนอนสบายนะครับอาบน้ำคือกันครับผมอาบน้ำเบิดทุกตัวเลยนะครับ อ่าเฮาก็บ่ต้องอาบหลายนะพี่น้องเฮาก็ระวังเอาแน่นะครับ นี่ครับพี่น้องผมก็ใส่พัดลมโซลาร์เซลล์นะครับ มันอยู่ใกล้มันก็จะเย็นแน่นะครับผม ส่วนแม่วันอุ้มท้องนะครับเฮาก็อาบคือกันครับมื้อหนึ่งกับสองถึงสามเที่ยว ก็จะดีครับเพราะว่าอากาศมันร้อนนะครับแม่พันธุ์ อ่ามีโอกาสเฮ็ดให้เพิ่นแท้งนะครับหรือว่าผสมติดยากนะครับถ้าอากาศมันร้อนหลายนะครับ เฮ็ดก๊อกน้ำแบบนี้ก็ดีอย่างนึงนะครับเวลาเพิ่นร้อนเพิ่นก็จะกดน้ำเล่นเองนะครับ แล้วก็ตอนกลางวันนะครับผมก็จะเอาน้ำใส่ห้างไว้ให้ผมจะอุด อ่าอุดช่องน้ำไหลออกนะครับ แล้วก็เอาน้ำใส่นะครับให้เพิ่นได้กินนะครับแล้วก็เล่นเพิ่นเล่นน้ำนะครับเพิ่นเย็นมันก็จะนอนนะครับ นี่นะครับ อากาศร้อนก็เลี้ยงยากครับอากาศหนาวก็เลี้ยงยากครับเลี้ยงหมูนี่ก็บ่ได้ง่ายนะครับสำหรับฟาร์มไหนนะครับเพิ่นจัดการได้ดีเพิ่นก็จะง่ายนะครับ อ่าส่วนของลูกทุ่งวาฟาร์มก็บ่ค่อยจะมี อ่าเวลาเวลาอยู่นำเพิ่นปานใดนะครับ หลักๆนะครับผมก็จะทำงานประจำเนาะครับพี่น้องเนาะ เลี้ยงหมูก็ได้เบิ่งแน่บ่เบิ่งแน่นะครับแต่มีได้บ้างเสียบ้างก็เป็นธรรมดานะครับ อันนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์นะครับของผมบ่อ่าบ่ได้ย้ายออกไปนะครับอันนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์แลนเลสนะครับ แม่พันธุ์แลนเลสนะครับนี่ก็พ่อพันธุ์แลนเลสนะครับ ทั้งเบิดในของเขามีพ่อพันธุ์ทั้งเบิดสี่โตนะครับพี่น้อง แล้วก็เฮ็ดน้ำเชื่อเพื่อจำหน่ายน้ำนะครับ ไปผมจะพาพี่น้องนะครับถือโอกาสนะครับได้ไปเบิ้งคอกที่ผมเฮ็ดต่อเติมออกไปนะครับเพื่ออนาคตนะครับเฮาได้ ขยับขยายนะครับ ปีใดราคาหมูดีนะครับถ้ามีทุนแน่เฮาก็ขยับขยายนะครับ โอ้ยสีสันแปดนะครับสวยงามนะครับสีสันนะครับ ฟังสีสมนะครับฟังสีสมนี่ เป็นซ่องยืนนะครับพี่น้อง ผมได้ถ่ายพี่น้องเบื้องไปแล้วล่ะเบื้องนิดๆน้อยๆนะครับแต่ว่ากับบ่ทันได้ อ่าให้เบื้องรายละเอียดตอนแล้วปานใดนะครับ นี่ซ่องยืนของเฮานะครับทั้งเบิดซ่องนี่ยี่สิบสี่ซ่องนะครับ ใส่เหล็กขออ้อยทั้งเบิดนะครับผมเหล็กขออ้อยสิบสองเมตรนะครับ ราคากับบ่แพงแห้งครับแต่ว่าความคุ้มค่านะครับระยะการใส่ยาวนะครับมันทนนะครับเพราะว่ามันมีความตันนะครับพี่น้องครับ มันจะบ่ค่อยขาดง่ายเหมือนเหล็กอ่าประปานะครับเหล็กกำมะไนเฮานะครับ แต่เหล็กประปากำมะไนเฮามันก็ให้ความสวยงามครับพี่น้อง นี่ตัวอันตัวนี้นะครับก็เป็นซ่องคอดนะครับผมเฮ็ดไว้ทั้งเบิดแปดซ่องนะครับ เฮ็ดไว้แปดซ่องนะครับก็ได้ทาไว้เป็นสี อ่าสีฟ้านะครับ สีฟ้าสี สีเขียวมิ้นนะครับเผอิญนะครับก็เพราะในมีหมูเอาขึ้นเอาเข่านะครับแต่รอในปลายเดือนนี้นะครับก็จะอะไรขึ้น คอดในซ่องนี้นะครับ พื้นที่มันจำกัดนะครับพี่น้องครับมันก็เฮ็ดบ่ได้สวยงามปานใดนะครับเพราะเฮ็ดใส่พื้นที่นะครับ ซ่องแม่พันธุ์นี่นะครับก็มีความกว้าง อ่าแต่ละซ่องนะครับ แต่ละซ่องนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายพี่น้องเบิ้งนะครับ ซ่องใหญ่นะครับจากนี่มานี่คือสองเมตรนะครับ หลักกะยาวสองเมตรสามสิบนะครับสำหรับซ่องนี้นะครับ หมองแม่พันธุ์เพิ่นอยู่เด้อครับหมองแม่พันธุ์เพิ่นอยู่ก็กว้างเจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเซนนะครับพี่น้องเพิ่นก็จะนอนให้นมลูกสบายนะครับสะดวกสบายนะครับ ไปเดี๋ยวไปเบื้องส้นทางปุ่นนะครับ ส่วนทางหลังก็จะเป็นหมองเก็บพอพันธุ์นะครับ เฮ็ดงานบ้านแล้วอยู่ครับพี่น้องบ่ค่อยมีเวลาปานใดน้อ ส่วนเป็นด้านหลังนะครับเราก็เฮ็ดเป็นซ่อง เป็นซ่องนะครับนำพอพันธุ์ มาเก็บนะครับ พอพันธุ์เท่าสี่โตนะครับณตอนนี้นะครับก็ ใส่เก็บในนี่นะครับ คอกละโตนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นทางเดินนะครับใส่เดินรอบนะครับ เขาจะเดินรอบนะครับ ส่วนทางกลางนี่ก็จะบ่กว้างปานใดนะครับเพราะว่าพื้นที่มันจำกัดเนาะครับแต่เป็นไปได้ก็ จากเฮ็ดให้กว้างกว่านี้นะครับผมอย่างหน่อยก็จักเมตรนึงนะครับสองกลางนะครับเข็นรถสบายนะครับเพราะเดินอาหารสะดวกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นทางเดินข้างหลังนะครับกับเพชรรองน้ำไปจักหน้อยนะครับ อ่าน้ำก็จะไหลลงข้างหลังนะครับ เก็บที่ที่เดียวนะครับ ส่วนขอล็อกนี่ครับเขาใส่เป็น ปิ้นหางปลานะครับล็อกเปิดออก ก็ง่ายนะครับปิดก็ง่ายนะครับ ครับพี่น้องเวลาดันเขาก็ คือล็อกนะครับเขาใส่แบบนี้นะครับง่ายนะครับ บ่ขึ้นขี่สนิมมีสปริงนะครับแบบสปริงก็สวยงามครับแต่ว่าขึ้นขี่สนิมบางทีเปิดยากนะครับ ทางน้ำนะครับเขาก็จะเฮ็ด ไหลไปร่วมกันนะครับลงร่องกลางนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งว่า ขี้ขี้หมูนะครับ หลังเขาล้างคอกแล้วเขาเอาไปเก็บจังไดล่ะครับจัดการจังไดกับขี้หมูนะครับ ผมพาไปเดินดูนี่นะครับ ขี้หมูนะครับ ฟังน้ำผุดก็จะไหลลงมานี่นะครับ ฟังผมยืนนี่ก็จะ ลงปองกลางลงซ่องกลางนะครับ ลงซ่องกลางปุ๊บลงทางเดินนะครับ ไหลลงไปไหลลงบ่อนะครับ ผมมีบ่อเก็บอยู่ข้างๆเล้าหมูนะครับ ไปเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งนะครับ นี่นะครับสำหรับขี้หมูนะครับพ่อก็เก็บลงบ่อเลยครับ พี่น้อง เก็บลงบ่อนะครับปล่อยให้มันไหลลงไปเลยนะครับปล่อยให้มันเต็มนี่นะครับ เป็นอย่างก็คือเอามาลงบ่อนี่นะครับ มันก็มีที่ไปที่มานะครับ ขี้หมูนะครับ มันมีความ เข้มนะครับ อ่าเอาเอาไว้ทับหดหญ้าปลูกต้นไม้นะครับงามหลายพี่น้องบ่ต้องใส่ปุ๋ยยูเรียเลยนะครับ ขี้หมูบ่อนี่นะครับ ผมก็เฮ็ดไว้ใกล้ๆเล้าหมูนะครับ เพราะนะครับ ผมปลูกหญ้าให้งัวนะครับ อยู่ใกล้ๆนะครับ นี่ครับ ผมกำลังเอาน้ำเข่านะครับเอาน้ำเข่าเพื่อนะครับ เตรียมปลูกหญ้านะครับ ปลูกหญ้าซิกแนวเลื่อยนะครับ นี่ ผมเตรียมที่ ปลูกไว้เรียบร้อยนะครับ ใส่น้ำโซลาร์เซลล์นะครับ สังเกตได้ว่าพูนตั้งพูนนะครับ ผมใส่น้ำโซลาร์เซลล์มากนะครับ หลังจากที่ผมติดโซลาร์เซลล์ไปพูนนะครับ อยู่ไกลๆพูน บ่อน้ำนะครับ ผมต่อสายยางมาห้าสิบเมตรหกสิบเมตรนะครับ เอามาลงนี่นะครับ ให้ดินมันอยู่น้ำนะครับให้มันได้กินน้ำก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็สินี่ละ น้ำดีๆน้ำปุ๋ยเฮานี่แหละครับบ่อขี้หมูนะครับ สูบขึ้นมานะครับ ใส่ปั๊มน้ำ สูบขึ้นมาใส่นี่ ตีดินให้เรียบร้อยครับ พี่น้องแล้วก็ปลูกหญ้านะครับงามหลายพี่น้องเอ้ยบ่ได้ใส่ปุ๋ยเพราะเม็ดนะครับ ถ้าใส่จากน้ำขี้หมูนะครับ น้ำขี้หมูนี่บ่ได้ล้นไปหาหน้าหรอกครับ พี่น้อง ใส่หญ้าอย่างเดียวนะครับ ใส่ต้นไม้นะครับ มีนะครับ มีพี่น้องเฮานะครับ พื้นที่ใกล้เคียงนะครับเพิ่นมาขอซื้อโดยซ้ำครับ พี่น้องน้ำขี้หมูนะครับ เพิ่นก็จะเอาไปหดหญ้าปลูกหญ้าคือกันนะครับ นี่แหละครับขี้หมูเฮาจะไปล้างถิ่มด้วยพี่น้องเด้อเฮ็ดบ่อเก็บนะครับเอาไว้ใส่ประโยชน์นะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งแปลงหญ้านะครับ แปลงหญ้าที่ผมใส่น้ำขี้หมูหดนะครับ ว่ามันงามส่ำใดนะครับ ไปไปเบิ่งแปลงหญ้ากันเลยครับ เอ้พี่น้องเอ้ยแปลงหญ้า แปลงหญ้าที่เฮาปลูกไว้ก่อนหน้านี้นะครับ พี่แผงโซลาร์เซลล์ผม ดีเด้อพี่น้องเด้อผมบ่ได้ ไปซื้อ หญ้าเพิ่น บ่ได้เสียค่าไฟนะครับ ใส่น้ำหลายนะครับเบิ่งที่ละครับ เขียวปืดนะครับงามขนาดเลยนี่ ต้นพันธุ์ผมที่ผมจงไว้นะครับ ผมจะเอาไปปลูกนะครับ ตรงที่ผม เอาน้ำเขาเมื่อกี้นี่ครับ ที่ท้ายไปว่าหันนี่ครับนี่แหละท่อนพันธุ์ผมจะเอาไปปลูกนะครับ งามขนาดครับผม เอาพี่น้องครับ ผมกะถ่ายอัปเดตให้พี่น้องเบิ้งได้ติดตามเบิ้งนะครับ ว่าเฮ็ดจังไดอยู่จังไดเนาะช่วงนี้บ่ได้เฮ็ดคลิปหลายนะครับก็ได้ถ่ายพี่น้องเบิ้งเอาเด้อครับผม อ่าขอได้เป็นสิ่งที่ดีข้อมูลที่ดีนะครับ พี่น้องก็เอาไปปรับใส่นำคอกนำฟาร์มแต่ของเบิ้งนะครับ อ่า แต่ละคนก็เฮ็ดบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ อ่าจังใดก็ ผิดถูกจังใดก็ขออภัยนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับลูกทุ่งวาฟาร์มขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมมื้อนี้สวัสดีครับ